ช่วงนี้ก็เกาะติดการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
ครับ ฮะ
และเมืองพัทยานะครับวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้
ครับก็ถือว่าเป็นอีก2พื้นที่ที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับกรุงเทพก็เหมือนกับเมืองหลวงของเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันเมืองพัทยาก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ เรียกได้ว่ามีการเข้าออกแล้วก็มีการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยอย่างต่อเนื่องมายาวนาน
ครับ ครับ ก็เรียกว่าเป็นเมืองที่เป็นตัวชี้วัดทั้งเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ครับ อืม ครับ
การค้า
ใช่
การลงทุนต่างๆนานาเนี่ยเรียกว่าสำคัญอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็เป็นการปกครองในรูปแบบพิเศษเฉพาะตัวอย่างกรุงเทพเนี่ยก็ปกครองรูปแบบพิเศษ
อืม ครับ ใช่ ฮะ
มีแบบเดียวในประเทศไทย
ใช่
พัทยาก็ปกครองรูปแบบพิเศษของตัวเองอีกแบบหนึ่ง
แบบหนึ่ง
มีแบบเดียวในประเทศไทยเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับแต่ว่าการเลือกตั้งนะครับก็เลือกผู้ว่าโดยตรง
ครับ
แล้วก็เลือกสมาชิกสภากรุงเทพนะครับเลือกนายกเมืองพัทยาโดยตรงแล้วก็เลือกสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็พัทยาเนี่ยเวลาไปเลือกตั้งเนี่ยก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งคนละ2ใบ
อือฮึ ครับ
นะฮะใบหนึ่งก็เลือกผู้ว่ากทม
อือฮึ
หรือว่าเลือกนายกเมืองพัทยา
ครับ
นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเลือกสมาชิกสภากทม
ครับ
แล้วก็สมาชิกสภาเมืองพัทยา
อืม
ท่านรักใครชอบใครก็เอาละเป็นโอกาสของเราแล้วล่ะที่จะ
ครับ
ดูนโยบายคนนี้
อือฮึ
ชอบแบบนี้
ครับ
น่าสนใจท่านก็เลือกไปเลย
เลือกไปเลยนะ
หรือว่ารู้สึกว่า ไม่ถูกใจใคร
อือฮึ
ก็มีช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ต้องไปวาดลงวาดรูปนะครับไม่ต้อง <chuckles> ไป
ครับ บัตรเสียนะ ก็
เขียนบทเขียนกลอนก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง
ครับ ก็เปิดหีบตั้งแต่ 8 โมงเช้า
ครับ
จนถึง 5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
นะครับก็นำบัตรประชาชน สวมแมส
ครับ
เจลล้างมือ
อืม
ปากกาส่วนตัวถ้ามีได้นะ
อาก็ดีเลย
ก็เตรียมไปนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องโควิดด้วยแต่ว่าที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีการจัดระเบียบมีการ
นะครับ อืม ใช่
เว้นระยะห่างเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับท่านที่ติดโควิด
อือฮึ
ก็ไปเลือกตั้งได้นะฮะ
ได้ได้
ถ้ามีอาการไม่รุนแรงนะครับเขาจะมีจัดหน่วยเลือกตั้ง
ครับ พื้นที่ต่างหาก
คูหาเฉพาะเลยก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนว่าติดโควิดแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันตัวเองนะครับ
ครับ อืม อาอันนี้
นี่เป็นผู้สมัคร
โฉมหน้าของผู้สมัครทั้ง31ราย
ครับ
ของ กรุงเทพ
ครับโอ้โหนี่มีคนให้เลือกเยอะนะ
อันนี้เฉพาะผู้ว่านะ
ครับ
เฉพาะผู้ว่า
ผู้ว่ากรุงเทพนะส่วนสมาชิกสภากทมก็50เขตก็เขตใครเขตมัน
ฮะ ครับ
ผู้สมัครก็จะไม่เหมือนกัน
ไอ้
แล้วแต่นะครับ
ครับที่ขึ้นหน้าใหญ่ๆหน่อยเนี่ยนะฮะก็รู้สึกจะเป็นเบอร์ใหญ่ๆ
คือที่คน
ที่มีการขับเคี่ยวกัน
ให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ
อ่า
มีอยู่ 6-7 เบอร์
ใช่
นะครับจริงๆก็ ถือว่าแต่ละคนเนี่ยก็น่าเลือกนะ ถ้าผมไม่อยู่จันทร์ไงแต่ถ้าผมมีสิทธิ์เลือกผมว่าผมก็เลือกลำบาก
เออเออ ก็คือคุณจะเลือกทุกคนเลย
อันนั้นบัตรเสีย
บัตรเสีย
นะครับคือแต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่ามีจุดแข็ง
<laughs> ครับ
มีข้อดีมีความสามารถที่ น่าสนใจ
อ่า
และก็น่าจะเป็นความหวังให้กับคนกรุงเทพได้ แตกต่างกันนะบางคนเก่งด้านนี้บางคนเก่งด้านนี้บางคนถนัดด้านนี้บางคนบุคลิกแบบนี้
ครับ ใช่ อ่า
ท่านชอบแบบไหนท่านเลือกเลย
แล้วก็แต่ละท่านบางท่านก็มีผลงานไปแล้วบางคนลงจากเวทีใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ
มา
ใช่
มาสมัครผู้ว่า
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ
ก็ ก็เราก็ดูแล้วกันนะครับดูตามความชอบตามความ
ครับ
อย่างที่คุณต้นบอกเราก็ต้องวิเคราะห์นะฮะว่าใครที่จะทำประโยชน์ให้กับคุณเนี่ยคนที่อยู่ในกรุงเทพได้มากที่สุดเราคิดว่าใคร
ใช่ ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็ในส่วนของผู้ว่ากทมส่วนสกหรือว่าสมาชิกสภากทมก็50เขตแต่ละเขตก็จะไม่เหมือนกันก็ไปดูท่านอยู่เขตไหนมีสกคนไหนท่านก็เลือกไป
ครับ ครับ ไม่เหมือนกัน อืม ใช่
นะครับอันนี้ก็
นะครับ
วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับและย้ำนะครับว่า
22
ห้ามถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งเด็ดขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อห้ามเดี๋ยวมีเดี๋ยว
มีข้อห้ามใช่ไหม เดี๋ยวมีคือมีหลายข้อต้องระวังนะ
เล่าให้ฟังใช่
ส่วน นายกเมืองพัทยา
พัทยา
ก็หลักๆเนี่ยก็จะมี4ท่าน
สี่ท่าน
นะแล้วก็สมาชิกสภาเมืองพัทยาก็มีทั้งหมด4เขต
ครับ
เขตหนึ่งเนี่ยก็เลือกได้ไม่เกิน6คน
ฮะ
ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็น4ผู้สมัครนายกเมืองพัทยานะครับก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ก็เรียงจากซ้ายไปขวาเลย
อันนี้ก็จะมีประมาณสองสามขั้วหลักๆนะฮะที่ว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ สูสีมากนะ ผมเนี่ยไปคุยกับกูรูหลายคน
ครับ
ที่ติดตามการเมืองในเมืองพัทยาแล้วก็ชลบุรีมา
อ่า
คือแต่ละคนเนี่ยฟันธงไม่ได้เลยว่าใครมา
มันมีความ
สูสีมาก
เหลื่อมๆกันอยู่เพราะว่าถ้าเราดูตามเกมการเมืองสนามการเมืองของทางภาคตะวันออกเนี่ยอย่างชลบุรีเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีกลุ่มพลังชลใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ตอนเนี้ย เขาก็มีการจับมือกันหลากหลายแล้วก็มีกลุ่มใหม่ขึ้นมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เนี่ยก็มีทั้งกลุ่ม บ้านเก่า
อ่า
กลุ่มบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
กลุ่มบ้านใหม่
<laughs> บ้านใหม่
มีกลุ่มคณะก้าวหน้า
อ่า อ่า
แล้วก็มีกลุ่มอิสระ
อืม
กลุ่มนักธุรกิจเนี่ยก็ท่าน
ใช่ใช่
ชอบแบบไหน ก็เลือกได้ตามใจเลย
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็มีความสามารถของเขาอ่ะ
ใช่คือแต่ละคนก็มีจุดเด่นเนี่ยอาจจะเหมือนกันบ้าง
เออ ครับ
อาจจะแตกต่างกันบ้างอยู่ที่เราแล้วล่ะ
นะฮะ
ว่าชอบแบบไหน
ใช่
และอยากให้เน้นช่วยเหลือ คนพัทยาเรื่องไหนก็ดูนโยบายของเขา
แต่พัทยานี่ที่คุยกับคุณต้นเขาบอก10 ปีแล้วใช่ไหม
ประมาณ10 ปี
นะที่ไม่มีการเลือกตั้งนายก เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ท่านสนธยาก็มารับหน้าที่ในการรักษาการ
ครับ ก็เป็นนายกตามม.44
ใช่ไหม ตามม.44ท่านก็ดูแลมาระยะหนึ่งเลยนะฮะแล้วคิดดูนะฮะว่าในระหว่าง10
ครับ ครับ
ปีเนี่ยจะมีพวก จะว่าเป็น new voter มันก็ไม่น่าจะใช่
ก็เยอะนะคือคนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเมืองพัทยาครั้งนี้เนี่ยประมาณ
นะ เออ
78,000 คน
ครับ
นะครับก็ เลือกได้ บัตรคนละ2ใบ นะครับ
เออเออ
ใบ นายกเนี่ยเลือกได้1เบอร์
ครับ
แล้วก็ใบสมาชิกเนี่ยเลือกได้ไม่เกิน6เบอร์
เท่ากับว่ามีอยู่ประมาณ70,000คะแนน ใช่ไหม
78,000
ประมาณ78,000คะแนนแต่แล้วรอบก่อนนู้นสมัยคุณอิทธิพลเป็นนายกนี่คะแนนเท่าไหร่นะตอนนั้น
ครับ คือผมไปดูข้อมูลเดิมการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ10ปีก่อนเนี่ยซึ่งครั้งนั้นเนี่ยคุณอิทธิพลคุณปลื้มชนะนะครับก็ได้คะแนนประมาณ
ฮะ เออ
20,000 คะแนน
20,000คะแนนแสดงว่า
นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือคุณอิทธิพลไม่ได้ลงนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเป็นผู้สมัครที่เรียกว่า
หน้าใหม่หมดเลย
ลงสมัครครั้งแรกสำหรับนายกเมืองพัทยาทั้งหมด
ครับ
ก็เรียกว่า คู่คี่สูสีจริงๆ
โอ้โหถ้าเป็นคะแนนอย่างที่คุณต้นว่านะคือถ้าใครได้20,000ก็น่าจะวัดผลได้เลยนะเพราะว่าจาก70,000คนนะ
ใช่ ครับคือตอนนั้นเนี่ย
เออ
คู่แข่งอาจจะน้อยกว่านี้
ใช่
อาจจะมีแค่2กลุ่ม3 กลุ่มหลักๆแต่ตอนเนี้ยอย่างที่เห็น4คน4กลุ่มหลักๆเลย
ครับ อ่าอ่า อันนี้คือชัดเจนแล้วสี่กลุ่มสมมุติถ้าเราเอามาหาร
ครับ
70,000เนี่ยยังไม่ถึง20,000เลยนะ
ใช่ทหารแบบเท่าๆกันนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะครับว่าถ้าสมมติคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้ 20,000 คะแนน
อือฮะ
จะพอไหมกับการที่จะชนะเป็นที่หนึ่ง
แม่
หรือว่าต้องไปถึง 30,000 อันนี้วิเคราะห์ยากจริงๆเพราะว่าคู่ขี้สูสีนะก็เดี๋ยวยังไง
อืม อ่า
ผมเชื่อว่าทั้งกรุงเทพและพัทยาเนี่ย
ครับ
สักประมาณ 3-4 ทุ่มเนี่ยน่าจะเห็นลางๆแล้ว
ด้าน อ่าอ่าอ่า
ว่าใครน่าจะชนะเพราะ
อย่างไม่เป็นทางการ
ว่าคะแนนน่าจะนับได้ 8-90% แล้วถ้าไปถึง4
อือฮึ
ทุ่มนะ
นะฮะ
น่าจะเห็นลางๆแล้วก็มาลุ้นกันนะครับ
อ่าโอเคครับยังไงก็ย้ำแล้วกันนะฮะว่าให้ออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับถ้ามีเวลาตั้งแต่8
ครับ
โมงนะฮะไปจนถึง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ครับ
นะครับ
ก็ลุ้นกันนะครับ
อ่า